สวัสดีค่ะ พบกับช่อง DD Fun Kids วันนี้มีเกมทายภาพอาชีพในฝัน มาให้น้องๆได้เล่นกัน ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มเกมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ภาพใดคืออาชีพคุณครู เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ภาพใดคืออาชีพจิตรกร เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 ภาพใดคืออาชีพช่างทาสี เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 4 ภาพใดคืออาชีพช่างซ่อมรถ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 5 ภาพใดคืออาชีพแอร์โฮสเตส เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 6 ภาพใดคืออาชีพกุ๊กทำอาหาร เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 7 ภาพใดคืออาชีพช่างไม้ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 8 ภาพใดคืออาชีพคุณตำรวจ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 9 ภาพใดคืออาชีพพนักงานดับเพลิง เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 10 ภาพใดคืออาชีพนักบินอวกาศ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 11 ภาพใดคืออาชีพคุณพยาบาล เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 12 ภาพใดคืออาชีพผู้พิพากษา เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 13 ภาพใดคืออาชีพนักวิทยาศาสตร์ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 2 ค่ะ ข้อที่ 14 ภาพใดคืออาชีพทหาร เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 15 ภาพใดคืออาชีพวิศวกร เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลยภาพที่ 3 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับคลิปที่จบลงไป ก่อนจากกันพี่ดีๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง DD Fun Kids ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ